รศักดิ์อีกนะฮะ
ครับ
ก็อุทธรณ์ไปศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน
ครับ
อืม
นะครับ นายสุรศักดิ์ก็ฎีกา
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมยังงงผมมาอ่านฎีกานี้แล้วผมเสียวว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนก็น่าจะพอแล้วแต่นี่ไป
ค่ะ
ครับ
ฎีกานะฮะ
อืม
อืม
ก็ศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่า
ค่ะ
นายสุรศักดิ์นี่กระทำความผิดพรบอันเกิดจากการใช้เช็คหรือไม่ นายสุรศักดิ์ฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายว่า จำนวนเงินเนี่ย คือ หลังจากที่ บริษัทเนี่ยยึดรถคืนไปแล้วสัญญาเลิกกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นายสุรศักดิ์จึงไม่ต้องชำระเงินตามเช็ค
อืม
พิพาททั้ง6ฉบับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือมันมีผลให้ผลมีสิ้นผลไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็สิทธิในการดำเนินคดีอาญาก็เป็นอันเลิกกันเนื่องจากว่าพรบเช็คเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเช็คทั้ง6ฉบับเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเมื่อบริษัทเอารถคืนไปแล้วก็เท่ากับบริษัทเนี่ยก็ได้ชำระหนี้แล้วไง
อืม
อ๋
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแ
ก็เหมือนเอา
อ
ต่
รถคืนไปแล้ว
อืม
เพราะว่าได้ชำระหนี้แล้วแต่ศาลฎีกาบอกว่าตอนที่มีการ
ค่ะ
แต่ศาลฎีกาว่าอย่างนี้นะฮะศาลฎีกาบอกว่า ไอ้เช็คทั้ง6ฉบับเนี่ยเป็นเช็คที่ออกเพื่อชำระหนี้ค่าเช่าซื้อและก็มีการบันทึกข้อตกลงเรื่องของค่าเช่าซื้ออีกต่างหากนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีมูลหนี้ต่อกัน
ครับ
นะครับบริษัท
อืม
QQ เนี่ยเก็บเงินได้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเก็บเงินได้แค่4ฉบับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เหลืออีกตั้ง6ฉบับเนี่ย ธนาคารไม่ยอมจ่ายปฏิเสธการจ่ายเงินนะฮะ
อืม
ครับ
ก็คดีอาญาเนี่ยเมื่อธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินแล้วเนี่ยทำให้เช็คนั้นเนี่ยนะฮะก็เกิดเป็นความผิดทางอาญาขึ้น
ครับ
อืม
อืม
นะครับความผิดเนี่ยอาญาสำเร็จแล้ว และก็จะระงับไปไม่ได้เมื่อจำเลยเนี่ยหรือนายสุรศักดิ์เนี่ยยังไม่ได้ชำระเงินตาม
ครับ
ค่ะ
เช็คแม้ว่าจะมีการ ยึดรถไปก็การยึดรถเนี่ยนะฮะ
ยึดรถ
ครับ
สิทธิของผู้คือการยึดรถเนี่ยรถนั้นนะฮะเมื่อนายสุรศักดิ์ยังชำระเงินค่าเช่าซื้อไม่ครบถ้วนเนี่ย
ครับ
กรรมสิทธิ์ของรถแทรกเตอร์ก็ยังเป็นของบริษัทอยู่
อืมค่ะ
อ๋อ
นะครับยังไม่ได้ตกเป็นของนายสุรศักดิ์แต่อย่างใด
อืม
และก็ไม่มีการชำระหนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยนะจึงพิพากษายืน
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
แค่นั้นเฉยๆ
ค่ะ
ผมนึกว่าผมอ่านแล้วเรื่องนี้ผมนึกว่าศาลจะแก้เป็นว่า
อืม
พิพากษาลงโทษโดยไม่รอการลงโทษไง ผมกลัวว่าจะไม่มีการรอการลงโทษนะฮะแต่ศาล
อืม
อ๋อ
พิพากษายืนเฉยๆก็นายสุรศักดิ์ก็รอดพ้นจากการติดคุกไปนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อืม
อันนี้เลขฎีกาเท่าไหร่
ครับ
เลขฎีกาที่284
คะ
285/2553 ครับ
ครับ
นะครับเพิ่งตัดสินไปหยกๆนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
285/2553 ค่ะอืม
ครับ
ฮะเช็คค่าเช่าซื้อเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณจ่ายเช็คค่าเช่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
แม้ว่าเขาจะยึดรถยึดอะไรไปแล้วเนี่ยก็ตามเถอะ
ครับ
เช็คนั้นก็ยังเป็นความผิดอยู่คุณระวังให้ดีจะติดคุกเอาง่ายๆนะฮะ
ก็ยังต้องจ่ายเงิน อือฮะ
ก็อย่างนี้บทเรียนเรื่องเช็คเนี่ยนะครับอันนี้
ค่ะ อืม
ครับ
พูดทั้งฝ่ายที่รับเช็คแล้วก็ฝ่ายที่จ่ายเช็ค
ค่ะ
นะก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีเงินก็อย่าจ่ายเช็ค
อืม
อืม
ใช้เงินสดไป
พยายามมั่นใจถ้ามั่นใจว่ามีเงินก็จ่ายเช็คออกไปเพราะว่า
ครับ
บางคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการก็จ่ายเพราะว่าต้องการที่จะ
อืม
ให้ธุรกิจมันดำเนินต่อได้
อืม
แต่บางทีมันเป็นดาบสองคมไงฮะ
อืม
ค่ะ
คือบางทีพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเช็คมันผ่านไม่ได้มันเด้งขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ค่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นคดีอาญา
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะจ่ายเช็คก็ต้องจ่ายอย่างระมัดระวัง
ค่ะ
นะฮะจ่ายอย่างมั่นใจว่าตัวเอง
ครับ
ค่ะ
มีเงินที่จะไปตัดได้
เอ๊ะพอโดนคดีเช็คแบบนี้แล้วเขามีการขึ้นบัญชีดำไหมคะ
อืม
แบ็คลิสต์มีไหม
แบ็คลิสต์
บู
อ๋อ
โรติดไหมฮะบูโร
เครดิตไม่โดนนะฮะ
เครดิตบูโรโดนไหมฮะไม่โดน
อืม
อ๋อมันจะโดนในเรื่องของไอ้เรื่องของการเช่าซื้อโดนนะโดน
อ๋อก็คือ
อืม
เพราะว่าบริษัทเช่าซื้อนี่ก็เป็นสมาชิกของสมาคมไอ้ของเครดิตบูโรด้วยนะบริษัทจัดลำดับในเรตติ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ในบูโรจะโชว์แค่ว่าไม่ได้ชำระหรือเปล่าครับคุณอำพลไม่ได้โชว์ว่าเช็คเด้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อใช่ครับใช่
คือค้างชำระเกินกี่วันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ผิดนัดไงฮะ ครับผม
ค้างชำระ30วัน60วัน90วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อ
เพราะภาคหลัง
คือเอาแค่ว่าคุณไปผ่อนอะไรไม่ได้แล้วแม้แต่เตารีดว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่อย่าว่าแต่เตารีดเลยผมว่านะจะ
ใช่ค่ะ คือ
ไปกู้อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้แล้ว
ใช่
อ้าว
ครับ
ในเรื่องของการทำธุรกิจสะดุดไปเหมือนกัน
นี่
ครับ
นะคะถ้ามีคดีความ
ใช่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมก็ต้องไม่ลืมพูดถึงซีรีส์
ค่ะ
พิเศษนะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่เรื่องพูดง่ายๆว่าเรื่องของคุณประจักษ์ไม่ใช่ของที่ตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ที่เขามาออกอากาศกัน
กลับมาจนได้
<laughs>
ซีรีส์พิเศษไง
โอเค ครับครับครับ
ค่ะ
อืม
แล้วจะบอกอยู่เหมือนกันว่า
ที่มีการมาประชาสัมพันธ์เรื่องหนี้นอกระบบกันนะ
เออ ใช่ใช่
เออครับครับ
มาที่มี ที่มีรองนายกที่มีรัฐมนตรีคลังมาเป็นพรีเซนเตอร์ไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ถ้ายังไง
บอกว่าเนี่ยต้องไปกู้ที่ไหนนะครับ
ฮะ ที่ไหนฮะ
ธกส.กับธนาคารออมสิน
อ๋อนี่แหละธนาคารออมสินเนี่ยคุ้นมาก
อืม <laughs> ค่ะ
ครับ
เอางี้คุณอำพล
แต่ว่านั่นแหละ
<laughs> ครับ
ค่ะถ้า
เกิดดอกเบี้ยร้อยละเดือนหนึ่งร้อยละ1
อ่า
บาทต่อเดือนก็คือร้อยละ
ค่ะ อืม
ครับ
12 บาทต่อปี
ค่ะ
ครับอืม
อืม คุณอำพล
ถ้าผิดนัดก็ร้อยละ15 ผมก็ดูแล้วว่าผมดูว่า
ค่ะ
อืม
มันก็น่าจะแพงเหมือนกันนะ
คุณ
แพง
เอาละเราไปพูดเรื่
อำพล ส อ่า
องนั้นแต่เดี๋ยว
สัปดาห์หน้า
เราพูดเรื่อง
สัปดาห์หน้าขอเป็นหนี้นอกระบบแล้วกัน
คุณน้ำพล ใช่ใช่ใช่คุณน้ำพล
นะคะ
ครับ
สรุปได้ไหมฮะพอดีเวลาหมดแล้วเนี่ย
ก็สรุปอย่างนี้นะฮะพรบเช็คเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าไม่จำเป็นแล้วอย่าไปเสี่ยงมันนะฮะแต่ว่าผม
ค่ะ
อืม
อยากจะบอกว่าไม่น่ากลัวเรื่องเช็คเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมอืม
บางคนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทนายอำพลขอการันตีว่าคุณไม่มีติดคุกกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณติดคุกนี่ก็แสดงว่าคุณเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ได้หาทนายแล้วแหละ
ค่ะ
เนี่ย
นะ
ถ้าจะ
ฮะ
ครับถ้าคุณหาทนายแล้วไม่มีติดคุกรับรองเลยช่องทางเปิดกว้างนะฮะ
ติดคุกก็ ถ้ายังมีปัญหาก็ถามคุณ
ครับใครดูรายการเราช่วงนี้รับรองไม่ติดคุกหรอกนะฮะ
อ่า ค่ะ
ไม่มีรับรองเลย
โอเค
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณคุณอำพลมากค่ะขอบคุณ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะคะ ค่ะและเรา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองคนคงจะต้องขอบคุณ BSC Cosmetology แล้วก็เสื้อพิธีกรของ
ครับ
Arrow ด้วยนะคะ
ครับ
ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ